ออนั่งซื้อมานางังซืออะไรออกไปในเจ้าละทข้าวมาใน,อออนเลยในเจ้าละที่ขอบัตรด้วยค่ะเจ้าหน้าที่ขอบัตรด้วยค่ะเข้ขาเขา้าไปข้างในทำมีอะไรเสี่ยงไหมไฟฟ้าอู้บัตรด้วยขอบัตรด้วยข้อแรกบัตรด้วยพิษอะไรสักชิ้นสักอันอออด้วนซอบก็คือ ตาตาตัวพันนี่ตามเราก็มีมั้งเอาขอบัตรด้วยบัตรคุณในขอบัตรเอาเอาี่กองมเนี่ยนั่ง้อรอกไงมีเจ้าหน้าที่มาเข้ามา้อนัเดยวเลยขอบัตรค่ะขอบ คุณจะมาหากินเปรีย้ยวๆวันนี้นตัวสอบกับตัวสอบแปะว่าเอามากเอาบัดมากคุณมีบัตบ่อยคุณมีบัตไหมคะทีแม,มาคุณด้วยคุณด้วยบัตอร่อยนี่เป็นตำรวจนี่ไม่ใช่น้าที่ของตำรวจนิกสัสซิตทังเพศคุณเอามา ตัวดีเลยเด็กเดียวเข้าด่านฉันคนเลยออกมาออกมากฉันให้จ่ายให้ออกมาก็ออกมาคุณมีหลักนักท่านอะไรเอามาสละวัดเลยไม่แต่เจ้าของร้านก็หุ่นไว้เงินเราสารวัตรอะไรตรงไหนเอาบัตรสารวัตรนั่นมาถ้าว่าคุณมีบัตรสิบบาทเกี่ยวข้องกับพวกนี้จริงๆคู่ก็เอามา